คือ ซุปเทาเซอร์เห็ดตาบเห็ดปวกแซ่บๆบนป่าหกหาหอยเห็ดก่อน กอดกันอารมณ์อยู่ซ้ำหอยโข่งเนาะ อุ้ย ฝนมาแล้ว เดี๋ยวน้อยจะเลาะเอาก่อนทุกคนย่านงาไหม ตัดภาพมาตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะทุกคนเฮานึ่งข้าวบ่ได้สุกแล้วก็สิมาเฮ็ดกินเฮ็ดกินลาบเทาพี่น้องเอามาฮื้อเฮาจะลาบเทาใส่เห็ดตาบมื้อนี้เฮาสุกมืดมื้อนี้นะเพราะว่าเฮาต้มหน่อไม้บ่ได้จืดแล้วก็เลยบ่ได้ปรุงหม้อหน่อไม้นึ่งข้าว หน่อไม้เฮาจืดแล้ว นี่เทางามเลยทุกคนเทาใส่ใหม่ เขียวคุ้ม คัก เลอะล้าง เลอะล้างเลยจังฟัก นี่ขี้เหงื่อเนาะขี้เหงื่อน้อย ว้าว ขี้เหงื่อ
โอ้มันเละมันเอ็ดอยู่เด้อโตนมันบ่เจ็บนะมันเละเอาอัน
งามคัก งามเลย กินซุปเทาครั้งแรกของปีนี้กินตั้งแต่ยามแล้งปีกายนี่ทุกคนเลย กินตั้งแต่ยามเกี่ยวข้าว <laughs> อันก็ได้กินอีวันนี้ละ โอ้โอ้เมื่อวานชื่นนี่แหละเมน้อยหนึ่งเฮาตู้เย็นไว้ อย่าเอาเด้ทุกคนเลยไปโซนไหนในโหนงนะคักเท่าใด อาสวิงโซนเอาโซนเอาม้วนคัก โซนแล้วก็ปั้น โซนแล้วก็ปั้น งาม ลวกน้ำร้อน เออแต่พอน้อยมาเฮ็ดนำ แม่น้อยเฮ็ดนำ คนคนคน
มันดีแล้ว
คนให้มันเย็นจั่งเอา อั่น เครื่องหอมใส่ ใส่เห็ดปวกบัดนี้ อืม หอมเดะ หอมผักนางตู้ อืม เสิร์ฟเข้ากันเลยผักนางตู้อะ นี่มีมะโถกับมะเขือ ซุปเสื้อมะโถแซ่บๆเลย อืม มือเบื้องเดียว ขาตั้งกล้องฮอดปลาอยู่หน้า กลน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  ซุปเทาเสื้อเห็ดตาบเห็ดปวกแซ่บๆเลย เสื้อกบเสื้อปลาก็แซ่บแต่เราบ่มีกบมีปลาแล้วก็เสื้อเห็ดตาบ พอเต็มหม้อหนึ่ง เรียบร้อยเฮ็ดนามาเอา อ่ะตักเอาแม่ อืมแซ่บๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลย
ดูหอยนะจ๊ะมันเล่นจะละ ผมมามาจะบุญเงินนะเสียงไงล่ะ
อืม นี่ มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกัน ซุปเทาแซ่บๆ
ลาบเทา
หน่อไม้ต้มจ้ำแจ่ว
กับอยู่นั่นก็กินบ่ชูเท่านะ
ข้าวสองคนนั่นแหละบ่อิ่มนะอีนาเอา
เขาสองคนบ่อิ่มบ่
อืม
มาลาอยู่
เบาดีกับเบาแค้นกินซุปเทามาถ้วยหนึ่ง
อืมหลายมื้อเติบแล้วค่ะคอย
สามที่มื้อไป
พยายามโคเฮยเมะเช้าเลยอ่ะ เอาไป เขาก็ไปมองว่า เท่ากับ โมจิร้อยเอฟพี เติมมะนาวกินก็ว่าได้ เออเคยเห็นนะ
กินข้าวแลงแล้วแล้วก็เฮาก็ไปก้านบัดนี้ทุกคน ไปก้านหอยเลือหอยเกตแต่สิมานหรือบ่ละปีนี้เฮาก็ทันได้ไปจักเทื่อ ไปก็ไปผู้เดียวพอลิงกับสาวตุลาแหละ เพิ่นเมย เมยย่างมาแต่หน้าแล้วบ่ไปนำเพิ่นไปเลี้ยงโง่วันนี้นะ ไปทุกคน การหอยนำกันการอยู่ดงทุกคนมื้อนี้นะ บ่ได้การอยู่ไร่ไร่เฮาก็มันมีแต่หญ้ามันรกแล้วการก็บ่เห็น ก็มันเป็นไร่เก่าหลายปีแล้วถ้าไร่ใหม่ประมาณปีหนึ่งสองปีนะมีอยู่หอยนะถ้าน้อยการปีเดียวจะได้อยู่ หอยเหลือ นี่จะการอยู่ดงนี่ ดงบ่อนเฮาหาเห็ดตาบนี่ สิหมานหรือบ่ได้มื้อนี้ไง เข้าดงคนเดียวทุกคน ถ้าถามว่าย้านบ่ก็ย้านอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ก็ไป เห็นแล้วทุกคนนี่ โอ้ หอยเกล็ดอันนี้ หอยเกล็ดหรือว่าหอยโหม มันก็มันหน่อยนึง หน่อยเฮามาการอยู่นี่ ให้พี่น้อง การเบิ่งอยู่ไร่นี่จะออกไป เลาะตามดง ตามป่าตามดง ไร่ใหม่ก็เจ้าปีนี้ก็ยังบ่มีทุกคนหอยนะอันนี้นะไร่เขาถางปีนี้ ไร่เฮายอมมันหลายปีแล้วมันบ่มีฝุ่นไร่แล้วหอยมันบ่เฮากิน แต่ช่วงยามแล้งนะเฮาหาได้อยู่ทุกคนหาขุดหาแต่ยามแล้งนะมันเฮา เฮาพ่นโปะ ให้สวนมันต้นพี่น้องนี่ก็รก มีแต่หญ้าทั้งหมด นี่ทุกคนเห็นแล้ว ว้าว หอยเลอตัวนี้นะ มาหอยเลอหน่อยหนึ่ง บ่เยอะไปเลยหอยเลอกับหอยเกียดเสื้อฟองนำกัน มันมักอยู่แต่ของขี้เยอะมันเป็นเป็ด บ่อยเห็นทุกคนเออมันรก มีแต่หญ้ารกหญ้ารกมันต้นบ่ได้ปะเลิกแล้วมันต้นบ่ดีปะเลิก หญ้าทั้งหมด เห็นอีแล้วทุกคนนี่ มันกินกาบสาลี่ หอยเลือมันจะอยู่ตามให้ตามโซนทุกคนถ้าการกลางคืนกะลองการเบิ่งเด้อทุกคน การตามป่าตามไร่ตามโซน ไร่ไม้นั่นส่วนหลายจะมีหอยเลือหลายนะ ไร่ที่เขาเจ้าจูดไม้ ไร่ทางปีนี้ ไร่เขาเจ้าก็มาแต่งน่ะบ่เป็นทุกคนเด้อ ไร่เฮาก็ออกมาแล้ว ขะติ๋งอยู่ในไร่กี่เห็นกิน ช่วงฝนสิตกอยู่บ่ลมอุกๆมาเลย เอ๊ะ หน่วยนี้ทุกคน นี่ หน่วยบ่เยอะไปเลย เลาะเข้ามาป่าแล้วมานี่ ย่านอยู่เลยทุกคน ย่านนั้น โตเตียนแถวป่า บนหกหลายเฮาก็จะบ่เฮา นี่ค่ะนี่ เป็นหน้าเป็นตา เห็ดโปกกะย่าโอะแล้วนี่เห็นแล้วทุกคน นี่บ้านเฮาเกตหน่วยที่สอง เฮาเกตแซ่บเลยทุกคนหอยนี่นะแกงเส้นหน่อไม้กระแสนหอมกัก ย่าโอะแล้วเห็ดตาบกันทุกคนเลย หมดโซกละ โอะกินนี่นะห้าหกมือพอได้โอะหลายมือตึ๊บ โตมาแล้วก็ย่าโอะ บนป่าหกหาหอยเห็ดก่อน แต่ยานก็โดปอดโหนดยาวดีทุกคน โอ้โห เห็นแล้วทุกคน หัวเก็ด หัวเก็ด นี่โอ้สวงหน่อย กอดกันอารมณ์อยู่ซ้ำหอยโข่งเนาะ มันอยู่ทุกคน หัวเก็ดหอยโหง หน่วยยืดเลย ถ้าหน่วยยืด แบบมันยืดข้างนะ ปะมันนี่จะเก่งเก่งมันนี่ ยืดสุดได้ซ้ำนี้โอ้ย หายากแล้วทุกคนบ่ค่อยมี หาหาเห็ดกลางเว้นก็เห็นอยู่ดำน้อยดำเลอ มันบ่มีบ่หลาย หอยหายากหอยหอม นี่นู่นนี้ แบบ เฮายังโค้งนะมันโตแล้วทุกคนเริ่มแล้วเห็นมากด้วย หอยเลือให้เห็ดคักหน่อยมันเยอะยังไปนะหุงมาบโดนยังส่งหอยเลือนะ นี่หน่วยนี้ โอ้ มันอยู่พี่น้องนี่เห็นแล้ว มันมัน บ้าน Larnoyสุนี่ก็ฝนตกคู่มือทุกคนเอ้ย บ้านทุกคนเดเป็นเรื่องฝนตกคู่มืออยู่บ่เนาะ บ้าน Larnoy นะลิ้นทุกคนมื้อนี้กะ แต่บ่แห้งแค่มื้อวานนี้มื้อวานนี้แห้งนะ ตกทั้งเว้นทั้งคืนโป๊ะโป๊ะห้า โป๊ะกะหลาย นี่ เห็นแล้วทุกคนนี่ มาบโลดยังโคมใช่แล้วนะ สูงเนาะ เป๊ะเลย ว่าเมื่อเว้นนี้ก็ฝนตก น้ำมีเบอร์ไม้มันคูเสื้อทำบนป่า โอ้ยโอ้ย ฝนอย่าเพิ่มมาเด้อเฮาป่าย่านฝนตกและย่านลมย่านงาไหมทุกคนเอ้ย อืมอยู่นี่นะยังโนอยู่ทุกคน โนยน้อยเฮาจะบ่เอาปลาคือมันเยอะนี่หน่วยนี้ นี่หน่วยนี้ก็นะหอยเลือตัวนี้นะ เออนี่หน่วยนี้ เอออยู่บ่นี้เลยจุ่มจุ่มอยู่หน่วยนี้เขาจะเอามันเยอะได้ละ หน่วยนี้ปลาไว้ อืมอันนี้น้อยก็มีเด้อทุกคน อันนี้ก็บ่เอาปลาคือมันเยอะตัวนี้ หน้าตัวนี้ก็ หัวเกตน้อยน้อยนะ ส่วนหลายก็เห็นน้อยน้อย น้อยน้อยจะบ่ได้เอา ป้อเสียงฝนมาแล้วทุกคน โอกโอกโอกมา โอ้ส่งสีแห้งโอกโอกเสียจองก็บ่ได้เอามาซ้ำทุกคนเอ้ย จองก็บ่ได้เอามาซ้ำเป๊ะอะไรฝนตกนี่เสือแค่นี้แต่เอาโถชวนเอาโถละ เอาถุงยางมาทุกคน เอาถุงยางมาอยู่ถุงหนึ่งไว้เชื่อโทรศัพท์ยังฝนตกป่ะ อย่ามาตกสิบ่แห้ง จากฝนที่ตกแห้งจะเอาโจกมาแต่มันยากทุกคนเฮาเฮาป่าเฮาดงถือโจกเลยบนป่า ก็เลยบ่ได้เอาโจก นะเสียงฝนนะโอกโอกโอกอยู่ปุ๊บ โอ้นี่ทุกคน มันกินเพื่อนกินมะอะไร กินมาไม้ป่า นี่หนูนี่ โอ้หมาอยู่ทุกคน ฝนจะเพิ่มตกเด้อ เป๊ะคักๆฝนมานี่เชีย น้ำย้อยหอยใต้ ถ้าฝนตกได้ทุกคนหอยจังอ้อนะ เพราะว่าป่าชุ่มชื้น ถ้ามื้อเลิกฝนบ่ตกก็บ่อ้อหอยนะเฮามาการก็บ่ได้ ดินห้าวหอยจะบ่อ้อ ถ้าฝนตกลิ้น กลางเว้นหั่นมื้อแลงมาแล้ว เฮาไปการแล้วพอได้ฝนมาแล้วทุกคนฮะอากๆมาละเดี๋ยวน้อยจะเอาโทรศัพท์เฮาถงก็ทุกคน โอ้ฝนตกห้ามกลางป่า อุ้ย ฝนมาแล้ว ทางล่มพร้อมเดี๋ยวน้อยจะเลาะเอาก้อนทุกคนย่านงาไหม ฝนแห้งเลยทุกคนเดี๋ยวกินนี้นะได้กบสองตัวแต่น้อยไปถ่ายฝนกากๆอยู่ ตอนนี้ก็ย่าตกแห้งแล้วพอแต่ตกลิ้นเขาโอ้มาลาตะป่ากับการมึงอยู่ไหนี่ เห็นไหมทุกคน การอยู่ไหน้อยนี่นี่ หอยเลือเยอะทุกคน โอ้ บานหอยเลือน้อยเยอะนี่ เลือน้อยนั่นกันนะ อยู่ไหนี่แหละน้อยการเปลี่ยนนี่ก็ พอได้อยู่ได้ ฝนแช่แช่แช่มาอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ละน้อยมาเอาเทินแล้วทุกคน ไปก้านกับฝนห่ำกลางป่า เป๊ะหนาวละ เดี๋ยวมาโถหวยให้ทุกคนเบิ่งก่อน อืม อืมทุกคน หมานอยู่ได้หวยเขากะ หวยเลอหวยเกต กบพร้อม มันจับคอกแล้วบ่อ้อ มันจับอะ เออ พอได้อยู่ทุกคน ถือว่าหมานอยู่ส่ำนี้ หมดละ เท่านี้ละหวยเฮากะ เยอะเติบกบกะพอปิ้ง สามตัว Larnoy จะขังซะนี่ไว้แบบนี้ทุกคน ขังเสื้อตุ้มนี่ ตุ้มกับพ่อน้อยสารเธอแล้วเมื่อเว้นนี่ ขำมาแล้วน้อยกับไปการหวยมาซื้อทันที <laughs> ได้ตุ้มใหม่ทุกคน ขังหวยซะนี่อันนี้กะไปก้านแต่ละมือกะหาจิมาขังไว้นี่ละ ซ้ำตุ้มไก่เนาะยื้อพิลึก ยื้อจังใดนะ ขังหวยไว้ก่อนมัน ขังซื้อตุ้มนี่ เรื่องอีโพไปการโตอีบนนี้เลย การกบฝนดินอันนี้ ไปห้าวหนาวแล้วทุกคนบ่ได้ไปดอกมีแต่สิอาบน้ำนอนแล้วมัน เออลืมนับได้สี่หน่วย ห้า หกเจ็ด แปด เก้า กุยกุยกุย สิบ สิบ เอ็ดเฉพาะหอยเลือได้มืดละยังแต่หอยเกล็ดกับกบ ได้กบสามตัวหอยเกล็ดนับก่อนสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบว้าวหอยเกล็ดห้าพอดีสิบหน่วยทุกคน ก็หมื่นดิ หมื่นเมื่อหอยเลือ นี่ มัดไว้ มีอันถ้ายามปีเลอเฮามีมาแต่งมะม่วงนะทุกคน เอาเปื้อมาแต่งมะม่วง ป้อนเฮาแล้วก็หอยก็กิน วันนี้ Larnoy ก็สิไปอาบน้ำทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ ขอบใจมือทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมมาเป็นกำลังใจ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย